สวัสดีครับ ก็วันนี้ พอดีเปลี่ยนท่อจากท่อเดิมมาเป็นเรียววินอลูมิเนียมนะครับ ก็คือของแท้นะ แต่ราคาไม่แพงประมาณ 3,000 กว่าบาท slip-on สวยครับงานดัด มีปลายแท้นะครับ แท้หมดเลย หลายคนไม่รู้นะ นึกว่ามันของก๊อปจริงๆมันแท้นะครับ แต่ก๊อปมันก็มี โอเค ทีนี้วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ข้อดีข้อเสียของ Z800 หลังจากใช้มา 10,000 กว่าโล ของผมปี 14 นะครับ <coughs> พูดถึง การใช้งานอันแรกก่อนเลยคือ ความเร็ว เรื่องความเร็ว อัตราการเร่ง ทุกอย่างของ Z800 ผมคิดว่า มันขี่เป็นรถที่ขี่ดีนะ ผมจะ review แบบสั้นๆแล้วกัน เป็นรถที่ขี่ดี แล้วก็ เร่งเวลาเร่งก็มา ถึงมันเป็นสี่สูบก็จริงแต่ว่าแรงต้นมันเยอะพอสมควรนะครับ นี่ข้อดีมันหลักๆ แล้วก็เสียงเพราะค่าดูแลถูก ค่า service ถูก ค่า service ถูก แล้วก็ พวก ราคาอะไหล่ต่างๆ maintenance อะไรเงี้ย ถูกมากครับ คือแพงกว่ารถเล็กไม่เยอะ แล้วก็อีกอย่างคือ ตัวรถมันไม่ต้องดูแลอะไรมาก พูดง่ายๆคือรถมันแทบไม่มีปัญหาจุกจิกอะไรเลย นอกจากเราไปยุ่งไปทำกับมัน อย่างของผมนี่ก็เปลี่ยนน้ำมันโช้ค ปรับให้มันเหนืดขึ้นอะไรเงี้ย แต่ก่อนรถผมโหลดนะ ตอนนี้ไม่ได้โหลด เคยแต่งเต็มใช่ปะจำรถผมได้นะ แต่ตอนนี้ถอดออกไปหมดแล้ว คือตอนแรกก็ว่าจะขาย ก็ยังคิดคิดอยู่นะ เพิ่งเปลี่ยนยางมานะครับ ยางใช้ของ Bridgestone ตัวนี้คู่ 12,000 แจ่ม ไฟเลี้ยวก็ โคโซ่แท้หน้าหลัง ครับ ทีนี้ เรามาพูดถึงข้อเสีย ตัวรถ ข้อเสียตัวรถเลยหลักๆก็คือตัวรถ Z800 เนี่ยเป็นรถที่หนัก หนักมาก ก็คือผมเคยขี่ยามาก่อน ER เนี่ยมันหนักประมาณ 190 มั้งถ้าจำไม่ผิด แต่ตัว Z800 นี่หนัก 229 กิโล ท่อเดิมนะ ท่อเดิมท้ายเดิมแฮนด์เดิมจะหนักมาก Z800 เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นรถที่หนักมากๆ ก็คือโดยเฉพาะคนที่ขี่ท่อเดิม ตัวท่อเนี่ยถ้าไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยท่อเดิมเนี่ยหนักประมาณ7ถึง8กิโล แต่ท่อตัวเนี้ยพวกท่อแต่งกระป๋องอะไรก็ช่างเปลี่ยนอ่ะมันมีข้อดีนะ ท่อพวกเนี้ยคือ มันน้ำหนักเบามากครับ แค่กิโล2กิโล ถ้าเทียบกับท่อเดิมนะ ท้ายก็น้ำหนักเยอะ ท้ายเดิมกับแฮนด์เดิมก็น้ำหนักเยอะ อันนี้ผมใส่แฮนด์ริโซมาอลูมันจะเบาเบามาก control รถง่าย ข้อเสียหลักๆของ Z800 ก็มีเนี่ยแหละ รถแม่งหนักมากอะหนักชนิดที่เรียกได้ว่าลำบากในการใช้ชีวิตเลย ถ้าคุณเอารถคันนี้ Z800 เนี่ย มาใช้แบบว่าใช้ไปในประจำวันทุกวันอ่ะ ผมบอกเลยว่าเหนื่อย แต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมได้ เพราะว่าผมก็ขี่ประจำอยู่ แต่ว่ามันก็เหนื่อยเพราะว่าตัวรถมันหนัก มันหนักคือเวลาซอกแซกเวลาอย่างงี้มันจะลำบากกว่ารถคันอื่นเขาช่วงเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ย พอรถน้ำหนักเยอะแล้วรถ Z800 เป็นรถที่สูงนะ สูง แต่ของผมเนี่ยผมไปปาดเบาะออกนิดนึง แล้วก็ทำเบาะให้มันเว้าลงหน่อยเพื่อให้มันขับง่ายขึ้น ก็โอเคขาผมก็ถึง แต่ถ้าเดิมๆนี่บอกเลยว่าสูงและหนัก วงเลี้ยวก็กว้าง และข้อเสียอย่างของรถ Z800 คือเป็นรถที่แรงแรงมาก แรงแต่ว่าไม่มี ABS นี่ข้อเสียอีกอย่าง ถามว่าทำไมเป็นข้อเสีย เพราะว่าอย่างเราไปออกทริปใช่ป่ะ ไปออกทริปกับคนอื่น เราขี่เร็ว เขาขี่กัน104 105เขาสบายนะ แต่เรานี่ต้องพะวงบางอย่างนะ เช่นแบบว่า เรื่องไม่มี ABS เพราะว่าพอเราเบรกปุ๊บล้อจะทำการล็อก พอล้อล็อกจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะ ประมาณเนี้ย ซึ่งพอเราขี่เราจะกังวล หลายคนจะเฮ้ยไม่มี ABS ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยขี่ได้ก็ขี่ระยะปลอดภัย มันก็ถูกครับ แต่ว่าบางทีระยะช่วงที่มีทรายหรือว่าเราต้องเบรกอะไรอย่างเงี้ย มีน้ำฝนมีน้ำค้างอย่างเงี้ยรถเราจะเสียเปรียบกับรถที่เขามี ABS และน้ำหนักเบาไง คือรถเรานอกจากน้ำหนักเยอะแล้วยังไม่มี ABS อีกกลายเป็นข้อเสียไปเลย มันน่าสงสารตรงที่ Z900 แม่งมีครบทุกอย่าง แต่ Z800 ไม่มีเลย มันก็ประมาณเนี้ย คือถามว่าเป็นข้อเสียไหมสำหรับผมมองว่ามันเป็นข้อเสียนะ แต่ผมก็รับได้เพราะว่าผมใช้มันมาเป็นหมื่นโลแล้ว ก็ไม่มีปัญหาหรอก เพราะว่าผมไม่ได้ขี่เร็ว ก็ไม่เกิน103 104ยกเว้นออกทริป แบบว่ามีคนนำเร็วก็อาจจะขี่105 106แต่ผมเคยขี่ถึง200นะ ก็ถือว่าสบาย แล้วรถเนี่ยอัตราเร่งดีดีทุกช่วง คือตัวรถมันเป็นรถ4สูบ แต่ว่าแรงบิดมันเยอะอะและเยอะกว่าพวก CB มาก เพราะว่าของผมเคยลองขี่ของเพื่อนแล้วที่เป็น CB ประมาณเนี้ย ทีนี้อันนี้รถผมไล่น็อตมาด้วยนะ ไม่ใช่น็อตของยี่ห้อแพงอะไรหรอกแค่น็อตอลูธรรมดาทำสีไทเทเนียมทำทั้งคัน ประมาณเนี้ย นี่คือข้อดีข้อเสียของมันสำหรับคนที่จะใช้ ตัดสินใจจะซื้อ และอีกอย่างสำหรับรถ Z800 ผมว่าในตอนนี้เป็นรถที่ราคาถูกจากมือหนึ่ง คือมือสองอะราคาถูกน่าเล่น แล้วก็ service มันถูก มันรถมันไม่จุกจิกครับ ขี่ยาวๆ โดนอะไรก็อะไรก็ไม่เป็นไร รถแทบจะแข็งแรงทนทานมาก นอกจากคนจะไปยุ่งอย่างที่ผมบอก หลักๆก็ประมาณนี้ ค่า maintenance ก็ไม่สูง รถแทบไม่มีปัญหาอะไรเลย นอกจากเราจะไปยุ่งกับมัน <laughs> อย่างที่บอก ดูแลง่าย เปลี่ยนน้ำมันเครื่องทีนึงก็ใช้ประมาณ 3.6 เฮ้ย 3.1 แต่ถ้าเปลี่ยนกรองด้วยก็ 3.3 3.4 ต้องใช้น้ำมันซื้อทีละ4กระปุก ประมาณนี้ โซ่สเตอร์อันนี้ผมก็เดิมๆ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย ใช้มาตอนนี้ 19,000 โลแล้ว ก็เราถ้าเราไม่ได้ขี่กระชากสเตอร์มันก็จะ ไม่แหลม พูดง่ายๆคือมันไม่สึกไวนั่นเอง ประมาณนี้ รถผมก็ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าตอนนี้เปลี่ยนไปหมดแล้ว <laughs> ตอนแรกก็แต่งครบ แต่ตอนนี้แก้ออกมาเพราะว่าจะขายรถนะครับ ตอนแรก ตอนนี้ก็ยังคิดอยู่ว่าจะขายดีไหม แอบหลงรักมัน แต่ใจนึงก็อยากได้รถที่เบา พอรถเบาแล้วมันทำให้เรา control ง่าย ขี่ง่าย แล้วเราจะมีความสุขในการขี่ ถามว่ามันเป็นทุกข์มากไหม ผมก็บอกเลยว่าไม่ได้ลำบาก แต่ก็เราคนเราก็อยากได้ตัวเลือกที่ดีกว่าถูกไหม และ ABS เราก็อยากได้ เพราะอีกอย่างคือ ตอนนี้ผมมีลูกแล้วไง <laughs> อยากได้รถที่มัน safety หน่อย เพราะบางทีเวลาออกทริปไกลๆเนี่ยผมเป็นคนชอบขี่เร็ว บางทีแบบเผลอ บางทีเราเผลอซัดไป105 106แล้วบางทีช่วงหมาตัดหน้าหรือมีเหตุฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยรถเรามันเบรกลำบากนะ แล้วปั๊มเดิมๆปั๊มบนของ Z800 เนี่ยห่วยมาก ผมบอกเลยต้องเปลี่ยนเป็นปั๊มโบ ใส่อิตาลี19อย่างเงี้ย ผมว่าโอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ใครมีข้อสงสัยก็ถามเม้นไว้ได้เลย ตอนนี้ลดราคาปี 14 ก็ประมาณ 200,000 250,000 ถึง 270,000 แล้วแต่ของแต่งสภาพก็ดีทั้งนั้นแหละรถ Z800 เป็นรถที่ดีคันหนึ่งผมพูดได้เลย จากที่ผมขี่ R มานะ แต่สุดท้ายแล้วคนเราเวลาอยากเปลี่ยนรถมันก็ต้องหาข้อเสีย <laughs> ประมาณนี้นะครับ นี่ก็รถผม โอเค มีใครสนใจอะไรไงก็สอบถามไว้ในคอมเมนต์เลย เดี๋ยวผมมาตอบ วันนี้ไปแล้ว ลืมบอกมีสติกเกอร์กลุ่มด้วยนะ เผื่อใครสนใจ <laughs> แจกฟรีครับ ขอบคุณที่ติดตามนะ โอเค ขอบคุณมากครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ